ครับสวัสดีครับวันนี้มารีวิวสินค้า ตัวใหม่อีกแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ใดๆก็คือว่า ลูกชายนะครับก็เปลี่ยนนะครับ iPhone 12 mini นะครับเป็นiPhone 11 Pro นะครับ เป็นตัวสีทองนะครับก็ ลองใช้ไปเรื่อยๆนะ <laughs> ตัวนี้นะครับก็ซื้อเป็นแบบ iPhone 11 Pro นะฮะ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบไทเทเนียมนะครับนะ body เป็นแบบไทเทเนียมก็เลยกลัวว่านะครับในส่วนของ จะเป็นรอยนะครับที่ขอบสีทองเนี่ยนะครับ ขอบสีทองตัวนี้นะครับก็เลยนะครับซื้อฟิล์มมาติดด้านข้างนะครับติดด้านข้างของตัวโทรศัพท์นะครับให้ ป้องกันไม่ให้มันเป็นรอยนะครับในส่วนนี้นะครับจริงๆสั่งฟิล์มหลังมาแล้วด้านหลังเนี่ยส่งมาให้ผิดนะครับก็เลยรีวิวเฉพาะ ด้านข้างของตัว ของตัวติดนะครับสติกเกอร์ที่ติดของ iPhone 11 Pro นะครับตัวนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับในถุงมีอะไรบ้างนะฮะก็ลองแกะมาแล้วนะครับในถุงก็เพิ่งได้มาหมาดๆเลยวันนี้นะฮะ มีในส่วนของ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ติดขอบนะฮะทั้งด้านบนด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับตัวนี้มีแถมไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับในส่วนของสายนะครับผมได้มาราคาอยู่89 บาทนะครับรวมค่าส่งก็120 บาทนะครับตัวนี้ ดีนะแถมสายมาด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ครับในถุงนะครับแกะออกมาแล้วนะครับก็จะมีพลาสติกนะครับ นี่พลาสติกติด ในส่วนของ ขอบนะครับ แล้วก็ถุงตัวนี้เป็นถุงน้ำยาเช็ดนะฮะ อันนี้เป็นวิธีการติด มองเห็นไหมฮะ วิธีการติดก็อยู่ในถุงเลยนะครับแล้วก็สายที่แถมมานะฮะตัวนี้ก็เอามาใส่กับตัวเคสได้เลยนะครับ นี่ฮะ ใส่กับตัวเคสได้เลยนะครับก็ดีนะ ประหยัดด้วยราคาถูกด้วย แต่ติงนิดนึงนะครับคือเขาบอกใช้ด้วยกันได้นะฮะเนี่ย เป็น iPhone XS นะฮะจริงๆเราสั่ง iPhone 11 Pro นะครับ เขาบอกใช้ด้วยกันได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวทำการ ติดฟิล์มได้เลยนะครับติดฟิล์มให้ดูสำหรับอันนี้นะครับรีวิวไปนี่คือสำหรับคนที่รักในส่วนของ body นะครับของตัว iPhone นะให้มันเป็นริ้วเป็นรอยนะครับเพราะว่าใส่เคสเนี่ยนะเริ่มมีลายขนแมวนะฮะ ขนแมวรอยมือต่างๆนะครับก็เลยเอามาติดในส่วนนี้นะฮะ ครับก็ในส่วนของการแกะไอตัว น้ำยาทำความสะอาดมีอะไรบ้างเดี๋ยวเปิดให้ดูนะฮะ ก็จะมีผ้านะครับแล้วก็น้ำยา เช็ดเปียกเช็ดแห้งนะครับแล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะครับในการติด นะฮะตัวนี้ทำการเช็ดก่อนนะครับ เช็ดให้สะอาดก่อนนะครับ ทุกคลิปเราก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ก็เช็ดให้สะอาดโดยใช้น้ำยาเช็ดเปียกนะฮะ ครับก็ฉีกให้เห็นเลยนะกล้องสั่นเลยนะครับผม น้ำยาเช็ดเปียกนะครับจะสั่นทำไมเนี่ย <laughs> ครับก็ทำการเช็ดเอาสักด้านหนึ่งก่อนไหม สักด้านหนึ่งก่อนฮะ เช็ดให้ สะอาดนะครับเดี๋ยวก้มลงหน่อยฮะเช็ดให้สะอาดไม่รู้สะอาดหรือเปล่านะ เช็ดให้สะอาดก่อนนะครับ เอาทีละฝั่งนะฮะ เช็ดให้สะอาดแล้วก็ เช็ดฝุ่นออกนะฮะเช็ดฝุ่นออก ตัวนี้นะครับเป็นน้ำยาเช็ดเดี๋ยวนะลืม บอกนิดนึงเป็นน้ำยาเช็ด เปียกทั้งคู่โทษทีนะครับเช็ดเปียกทั้งคู่นะครับเพราะว่า เช็ดทีละด้านนะครับเขาคิดว่าเขาคำนวณไว้แล้วล่ะ ว่าได้ทีละครึ่งหนึ่ง นะฮะเช็ดเปียกทั้งคู่นะมี2อันนะครับอย่างที่บอกไปตัวนี้ก็ เช็ดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับแล้วก็เอาสติกเกอร์มาติดนะครับสติกเกอร์ตัวนี้มาติดนะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าฝุ่นยังมีอยู่หรือว่าเป็นเขาเรียกเป็นฟองอากาศนะครับก็ใช้ตัวนี้ไล่เอานะครับสติกเกอร์ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดู การติดนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ครับในส่วนของฟิล์มเราจะทำการแกะนะครับตัวนี้ลืม ในส่วนลืมบอกไปนะครับว่ามันมี2อันนะฮะเนี่ย เขาทำมาเผื่อเราติดพลาดนะครับทำให้2อันนะครับ เดี๋ยวติดให้ดู1อันก่อนนะครับ เริ่มเลยนะครับเริ่มจากตรงไหนก่อนครับ เริ่มจากด้านข้างก่อนแน่ใจนะ <laughs> เรารีวิวไปก็พากไปด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็ติดกันสดๆเลยให้เห็นเลยนะครับว่า ติดแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะเลยนะฮะ ครับในส่วนของวิธีการแกะนะครับพับเอานะอย่ามือไปแตะนะครับเดี๋ยวมันจะเกิด รอยเกิดขึ้นมาแล้วมันจะติดไม่ได้นะครับเดี๋ยวติดเลยฮะเดี๋ยวการติดนะครับก็ลอกช้าๆนะครับแล้วก็แปะติดลงไปไล่ไปช้าๆนะครับ ครับวิธีการติดนะครับก็ วางเข้าไปที่ตัวนี่เลยนะฮะวางนี้เลยนะครับมือต้องนิ่งนะ คนติดมือสั่นนะครับผม ลูกชาย perfect <laughs> ติดมือสั่นนะฮะ ก็ เดี๋ยวอาจจะ ให้ติดไปเรื่อยๆนะครับก็เป็น คร่าวๆให้ดูนะครับเดี๋ยวติดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ เอาให้ดูนะครับ เพราะว่าต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับ ตัวนี้นะฮะ เพราะว่าปุ่มมันจะไม่ตรงในส่วนนี้นะครับ ครับจากการติดนะครับก็โอเคเลยนะฮะ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวสติกเกอร์นะครับ ก็เข้ากันกับตัว ขอบนะฮะของโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้พอดีเลย ก็คือสามารถโชว์ในส่วนนี้ได้ แต่จะมีปัญหานิดนึงนะครับ ตรงนี้ ติดยากหน่อยนะครับร่องนะ ต้องเล็งดีๆนะครับ ในส่วนของ ฟิล์มที่ติดขอบนะครับ เอาไว้รักษาไม่ให้เป็นรอยขนแมวนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไงก็ต้องใส่เคสเข้าไปอีกนะ เคสใสนะครับ เพราะว่าถ้าตกแล้วมันจะบุบนะครับ ในมุมในอะไรต่างๆนะครับ ครับก็คลิปนี้ครับหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการ ติดฟิล์มนะครับ ขอบนะครับของiPhone 11 Pro นะฮะตัวนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ